กะไม่เหลือให้คนอื่นกินแล้วมั้งอะ เขามีเยอะหรือเปล่า ยังไม่ได้ทอดใช่ไหม แล้วไปนึกว่ามีอยู่แค่นี้มาตั้งสองบ้านกินไม่หยุด อืม เสร็จแล้วเอาออกค่ะ เก่งมาก
ไอวาว่ะ
พอแล้วยังพอยัง
เก่งมากไอวา อันนั้นใครกิน อ๋อเธอกินใช่ไหมได้ได้
Go.
See, can I see? See, I cannot do it.
น้องพี maybe smaller one.
Why? It will pop in any moment.
อ่าโอเค
I like this because this.
<laughs>